สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้มาคำนวณสูตรมาครบบนพร้อมประกบชุดสามตัวบนให้ชมกันในคลิปนี้เลยครับ เรามาเริ่มกันเลยครับทั้งสองสูตรนี้ครับเป็นสูตรข้ามงวดนะครับอขอย้ำนะครับเป็นสูตรข้ามงวดครับ สูตรแรกครับจะเริ่มคำนวณตั้งแต่งวดที่ออก ห้าเจ็ดเก้าครับนำมา เรียงครับ อของงวดที่ผ่านมาครับตั้งแต่ห้าเจ็ดเก้านี้ครับ จนถึงงวดที่ออก สามเจ็ดสองแบบนี้นะครับ อ่า ส่วน สูตรที่สองครับเป็นสูตร สิบบนครับ เป็นสูตรปักหลักสิบบนนั่นเองครับจะนำเลขที่ออกตั้งแต่สามเก้าห้านะครับตั้งแต่งวดสามเก้าห้านี้ครับนำมาเรียงครับ อ่าย้อนหลังครับก็ จนถึงงวดที่ออกสามเจ็ดสองเช่นกันครับอ่าจนถึงงวดล่าสุดครับที่ออกสามเจ็ดสองนี้ครับ อ่ะก็มาเริ่มกันที่สูตรแรกครับ สูตรแรกสูตรนี้นะครับ เป็นสูตรสามตัวมาสองครับ เรามาดูกันครับ ก็เริ่มกันที่งวดนี้เลยครับห้าเจ็ดเก้านะครับให้เราครับจับคู่จับคู่โต๊ดนั่นเองครับ นำห้า จับกับเจ็ดครับ จะได้ห้าเจ็ด ห้าเจ็ด อ่า นำห้าจับกับเก้าครับจะได้ห้าเก้า ต่อด้วยคู่สุดท้ายครับซึ่งเราจะใช้สามคู่นะครับสามคู่โต๊ดครับ ต่อด้วยคู่สุดท้ายครับนำ เจ็ดจับกับเก้าครับ อ่าจะได้นี่ครับสามชุดนี้เท่านั้นครับ จะได้สาม คู่โต๊ดครับนั่นคือห้าเจ็ด ห้าเก้า เจ็ดเก้าครับ แบบนี้นะครับวิธี คิดสูตรแรกครับ เรามาดูกันครับงวดที่ออกคืองวดนี้ครับ สามชุดนี้ครับชุดโต๊ดนี้ครับมาลง งวดที่ออก ห้าหนึ่งเจ็ดครับ ห้าหนึ่งเจ็ดครับคือของงวดนี้ครับ อ่าห้าหนึ่งเจ็ดนะครับก็เข้าที่ นั่นคือ นี่ครับคู่นี้ครับเข้าที่คู่ห้าเจ็ดครับออก ห้าหนึ่งเจ็ดครับออกห้าหนึ่งเจ็ดเห็นไหมครับ อ่า วิธีคิดสูตรแรกครับก็ตามแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ อ่าต่อมาครับงวดที่สองครับงวดที่สอง อ่า เราจะนำ ของงวดนี้ครับ เจ็ดสองห้านี่ครับ ก็ เหมือนเดิมครับจับแบบนี้นะครับ อ่า นำเจ็ด จับกับสองครับจะได้คู่เจ็ดสอง เจ็ดห้าครับ ต่อด้วยคู่สุดท้ายคือสองห้าครับ อ่าซึ่งทั้งหมด สามคู่โต๊ดเท่านั้นครับจะได้สามคู่โต๊ดงวดที่ออกครับคืองวดนี้ครับ อ่า สามคู่นี้ครับ ออกในงวดสี่เจ็ดห้านะครับ ก็เข้าที่คู่ อ่า เจ็ดห้าครับนั่นคือคู่นี้ครับ เจ็ดห้าออกสี่เจ็ดห้าครับ ก็มาที่อ่าท้ายสองตัวครับ เข้าที่เลขท้ายสองตัวครับเนี่ยเจ็ดห้าครับ ตรงๆกันเลยครับ ให้เราสังเกตสูตรนี้ครับก็เริ่มคำนวณตั้งแต่งวดห้าเจ็ดเก้านี้ครับก็จะได้สามคู่โตนะครับ ก็นี่ครับ คำนวณนี่ครับตั้งแต่งวดนี้นะครับ ได้ห้าเจ็ดก็ออก เนี่ยงวดที่ออกคือห้าหนึ่งเจ็ดครับต่อด้วยงวดที่สองครับนำ นำงวดนี้ครับมาคำนวณครับก็จะได้นี่ครับเข้าที่คู่เจ็ดห้าออกสี่เจ็ดห้าครับ ครับ ต่อมาครับของงวดหนึ่งพฤศจิกายนครับก็เราจะนำ งวดที่ออกเก้าสามห้านี่ครับ จับจับคู่โต๊ะแบบนี้นะครับ ซึ่งจะได้อ่าเก้าสาม เก้าห้า สามห้าแบบนี้นะครับจะได้สาม คู่นี้เท่านั้นครับของงวดหนึ่งพฤศจิกายนนี้ครับ ซึ่งมันจะลงแบบนี้นะครับ อ่า จะลงแบบนี้นะครับ สถิติของ สูตรแรกสูตรนี้นะครับ อ่า ซึ่งสูตรนี้ครับจะออกถัดจาก อันนี้ครับงวดที่สามครับ นี่ครับมันจะมางวดที่สามแบบนี้ครับ เนี่ยคำนวณงวดนี้ครับก็จะมาในงวดที่สามครับ มาคำนวณงวดนี้ ออกในงวดนี้ครับ อ่าซึ่ง งวดที่จะถึงนี้ครับคำนวณงวดที่ออกเก้าสามห้าครับก็โอกาสที่เป็นไปได้มีนะครับ ในงวดที่สามนี้ครับเป็นสูตรข้ามงวดนะครับ อ่าก็ สูตรแรกครับก็ได้ที่อ่า คู่นี้ครับสามคู่นี้ อ่าก็จะมาจับกับสูตรสิบบนนะครับ สูตรสิบบนครับเรามาดูกันครับ วิธีคิดสูตรนี้นะครับ อ่า ก็เริ่มกันที่ตั้งแต่งวดนี้นะครับสามเก้าห้านะครับ สามเก้าห้า ก็เราจะนำสาม อ่าบวกกับหลัก สิบของงวดนี้ครับ วิธีคิดก็ตามนี้นะครับ เราจะนำงวดนี้กับงวดนี้ครับนั่นคือใช้หลักร้อยบวกที่หลักสิบครับสามบวกศูนย์กันได้เลยนะครับ สามบวกศูนย์มีค่าเท่ากับสามนะครับสามตัวนี้ครับจับ บวกเพิ่มอีกแต้มห้าครับจะได้ แปดครับ เด่นสามกับแปดครับที่หลักสิบผลนั่นเองครับซึ่งงวดที่ออกครับคืองวดนี้นะครับ ออกห้าสามแปดครับ ก็มาทั้งสองตัวกันนะครับเด่นสิบบนครับ มาทั้งสิบหน่วยกันเลยนะครับงวดแรกครับ สูตรที่สองเป็นสูตรสิบบนนะครับ ก็ติดมาสองตัวนะครับงวดที่คำนวณได้ครับงวดแรกครับ ครับ ต่อมาครับงวดที่สองนะครับ ก็เราจะ มาคำนวณของงวดนี้ครับสี่ สอง สองครับใช้หลักร้อยบวกด้วยหลักสิบครับ แบบนี้นะครับ เราจะนำมา บวกกันครับสี่บวกแปดครับมีค่าเป็นสอง สองบวกเพิ่มอีกแต้มห้าครับมีค่าเป็นเจ็ดครับได้เลขเด่นสิบบนครับที่สองกับเจ็ดครับ ถัดมาครับงวดที่ออกคืองวดนี้นะครับ อ่า ถัดจากงวดนี้ครับเจ็ดแปดเจ็ดครับนั่นคือออกในงวดนี้ครับสองเจ็ดสองครับก็มาครบกันเลยนะครับงวดที่สองครับ เห็นไหมครับเด่นสิบบนครับก็มาทั้งร้อยสิบหน่วยกันเลยนะครับ อ่า ซึ่งสูตรนี้น่าลุ้นมากครับ ก็เข้าที่เห็นไหมครับหลักสิบอยู่นะครับก็มาทั้ง สิบหน่วยกันเลยนะครับ ครับ ตามนี้นะครับ ครับ ต่อมาครับงวดที่สามนะครับ ก็เราจะนำห้า บวกด้วยหกครับแบบนี้นะครับห้าบวกหก มีค่าเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกเพิ่มอีกห้าครับค่าเป็นหกได้เลขเด่นสิบบนที่หนึ่งกับหกนะครับ ครับหนึ่งกับหกนี่ครับ ออกในงวด อ่าถ้าจะนี่ครับนั่นคือห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ เข้าที่เลขหนึ่งนะครับเด่นหนึ่งมาที่หลักสิบครับของงวดห้าหนึ่งเจ็ดครับ อ่าก็เข้ามาสามงวดติดกันนะครับก็มาต่อกันครับ งวดที่สี่ครับ นำเจ็ด บวกด้วยห้าครับเจ็ดบวกห้าแบบนี้ครับ อ่า มีค่าเป็นสอง สองบวกเพิ่มมีห้าครับมีค่าเป็นเจ็ด อ่าได้เลขเด่นสิบผลที่สองกับเจ็ดนะครับ นี่ครับงวดที่ออกคืองวดนี้ครับ สี่เจ็ดห้าครับก็ยังเข้านะครับ อ่าเข้าที่เลขเด่นเจ็ดครับมาที่หลักสิบนะครับ อ่าสูตรที่สองนี่เป็นสูตรปักหลักนะครับก็ สูตรปักหลักสิบบนครับจะเด่นที่สองตัวนะครับ อ่า อ่ะเรามาดูครับของงวดหนึ่งพฤศจิกายนกันครับ อ่าสถิติสูตรนี้ก็ นี่ครับเข้ามาหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่งวดติดกันเลยนะครับเป็นสูตรข้ามงวดนะครับทั้งสองสูตรนะครับเป็นสูตรข้ามงวด อ่ะก็มาดูครับ ของงวดหนึ่งพฤศจิกาครับก็ให้เรานะครับนำเก้าบวกกับเจ็ดครับ อ่าเก้าบวกเจ็ดครับค่าเป็นหกนะครับ หกบวกเพิ่มอีกแต้มห้าครับจะได้หกกับหนึ่งครับที่ อ่าได้เลขเด่นสิบบนครับในงวดนี้ครับนั่นคือหก หนึ่งนะครับ ทีนี้ครับเราจะมาจับประกบชุดสามตัวบนให้ชมกันครับเราจะนำสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองเนี่ยมาประกบชุดนะครับ อ่าสูตรที่สองครับ อ่า เป็นสูตรสี่บนครับก็ได้ที่ ผลคำนวณได้ที่หกกับหนึ่งครับเด่นสี่บนนะครับ เด่นหลักสิบนะครับหกกับหนึ่งครับ เราจะมาประกบชุดครับ เราจะได้หกชุดนี้เท่านั้นครับ ในส่วนของชุดสามตัวบนครับ ก็นี่ครับ จะได้ชุดเด่นที่หกชุดนี้เท่านั้นครับ สูตรก็ตามนี้นะครับ อ่าซึ่งสูตรสิบบนนี้ครับก็สถิติเข้ามา สี่งวดติดกันเลยนะครับ ก็จะมาที่หลักสิบครับ ตามสถิตินะครับก็จะมาที่หลักสิบ ก็มีงวดที่มาทั้งสองก็มีนะครับก็จะมีสองงวดสองงวดติดด้วยกันนะครับก็นี่ครับ มาทั้งสองตัวกันนะครับ นะครับ อ่าซึ่งของงวดหนึ่งพฤศจิกายนนี้ครับก็ได้ได้เด่นสิบบนที่หกกับหนึ่งนะครับตามสูตรนี้นะครับก็ส่วนสูตรแรกครับเป็นสูตรอ่าสามคู่โตนะครับก็มาได้ทั้งคู่หน้าคู่หลังนะครับ ก็ตามนี้ครับวิธีคิดก็ตามนี้ครับนำ ตั้งแต่ของงวดห้าเจ็ดเก้าครับมาจับเป็น คู่ครับจะได้สามคู่เท่านั้นครับ ครับซึ่งสูตรแรกนะครับก็เข้ามาสองงวดติดครับ เข้ามาสองงวดติด ซึ่งในงวดนี้ครับก็ได้ที่คู่เก้าสาม เก้าห้า สามห้านะครับ ก็จะมาได้หรือไม่นั้นนำไปพิจารณากันดูนะครับ ก็ผมก็ได้จับคู่ให้ครับก็จะได้นี่ครับหกชุดนี้เท่านั้นนะครับ ถ้าถูกใจชุดไหนเป็นพิเศษจัดไปได้เลยนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อ่าก็ ส่วนคลิปหน้านะครับก็จะมาลงในส่วนของ อ่าเลขเด่นบนนะครับก็เป็นสูตร ที่เข้าต่อจากงวดที่แล้วนะครับก็จะมาลง ให้ชมเป็นแนวทางนะครับ อ่าก็สำหรับคลิปนี้ครับก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ